ครับเจมส์ครับในฐานะพรีเซนเตอร์เป็นยังไงบ้างครับสำหรับในงานเปิดตัววันนี้ครับ
ครับ โอ้วันนี้ก็รู้สึกดีใจมากครับ เปิดตัวแคมเปญของเจ้าสัวนะครับคือจริงๆเจ้าสัวนี่หลายๆท่านก็อาจจะคุ้นเคยกันอยู่แล้วแต่ว่ารอบนี้เขาก็พยายามที่จะ ทำให้คนรุ่นใหม่เข้ามาแล้วก็เป็น snack ที่ดีแล้วก็มีประโยชน์ต่อร่างกายด้วยครับ
อืม
ก็รู้สึกดีใจมากๆที่ได้มีโอกาสมาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวเจ้าสัวครับ
ครับเห็นมันมีรสชาติต่างๆเกิดขึ้นมาเยอะแยะมากมายเลยเป็นไงบ้างใช่ไหม
โอ้ได้ชิมทุกรสแล้วครับก็คือบอกเลยว่าก็ อร่อยทุกรสแบบเหมือนเดิมเลยครับก็คือถ้าเกิดว่าเราเคยชิมกันก็คือเจ้าสัวข้าวตังหน้าหมูหยองที่เป็นแบบเป็น signature เรียกว่าเป็นต้นตำรับเลย ต่อมาก็จะมีแบบทั้งหน้าปูกุ้งหรือว่าปลาหมึกอะไรเงี้ยครับเรียกว่าหลากหลายมากๆที่ทำให้สมมุติว่าเอ้ยวันนี้อยาก feel นั้น feel นี้แล้วก็กินนั้นกินนี้ก็คือแบบเลือกได้หลากหลายมาก
วันนี้แฟนๆก็ได้ชิมด้วยใช่ไหมคะ
ๆวันนี้ใช่ครับผมวันนี้ก็เป็น Taste the Truth นะครับผมก็แฟนๆก็ได้มาชิมกันในงานเลยแล้วก็แบบทำแฮชแท็กไว้เลย
มีรสอะไรบ้างนะครับเผื่อแฟนๆไม่รู้
โอ้โหครับมี 7รส
ไม่แบบว่ารสที่แบบเจมส์ชอบหรืออะไรอย่างเงี้ย
เจมส์
ที่แบบว่าที่เจมส์ถูกปาก
สีพี
คือถ้าเกิดว่าแบบผมชอบมากๆเลยก็คือเป็นตัว
ถูกใจ
original ก็คือเป็นข้าวตังหน้าหมูหยองเป็นซองสีส้มแล้วก็อีกอันหนึ่งที่แบบชอบก็คือเป็นหมูหยองพริกเผาอย่างนี้
อ่า
แล้วก็มี2รสชาติใหม่ที่อยากให้ลองจริงๆก็มีทั้งปูกุ้งปลาหมึกแล้วก็สาหร่ายหมูหยองอะไรเงี้ย
อะไรนะเพิ่งคลอดเหรอเจมส์มันมีอะไรเพิ่งคลอดมาสองอัน
สองตัวที่เพิ่งคลอดเนี่ยก็คือปูผัดพริกเผา
แล้วก็หมึกย่าง
แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือผสมข้าวไรซ์เบอร์รี่เป็นข้าวตังหน้าหมูหยองแต่ว่าเป็นผสมข้าวไรซ์เบอร์รี่ครับ
อ่า เออเรียกว่ามีประโยชน์เนาะแบบว่าใครกินก็แบบว่าอยู่ท้องได้นานเหมือนกัน
มีประโยชน์ครับ ใช่คือจริงๆมันไม่ได้ทอดนะครับหมายถึงว่ามันคืออบนะครับ
เออ อืมหาซื้อง่ายไหม
หาซื้อง่ายมากครับผมตอนนี้หาซื้อได้แบบทุกที่ทุกทาง
ที่ไหนเอ่ย
ฝากเลย
เรียกว่า ร้าน ร้านค้าชั้นนำแบบ
เซเว่น อ๋อ
เกือบทุกที่เลยครับแล้วก็ทาง 7-Eleven ก็คือมีทั้งหมดเลย
เรียกว่าเจ้าสัวไปทั่วประเทศเนาะ
ครับผมมีทุกที่แน่นอน
โอเคครับ ทำไมหวานขนาดนั้นล่ะครับ
อันนี้
ครับ
anniversary
สวัสดีครับ
ค่ะ ยังไงคะ
ก็ hap ก็มันเป็นวัน hap anniversary ก็ลง happy anniversary กันนั่นเองครับ
อืม
ปีนี้เป็นยังไงคะเจมส์รูปแรกของเรา
เป็นคือจริงๆก็คือลงหลายรูปแล้วแต่ว่าไม่ได้ลงในแบบ message ว่าแบบ happy anniversary อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าก็ปีนี้ก็ลง
อืม
happy anniversary
ทำไมถึงเลือกรูปนี้ที่แบบเป็นการแบบ
อ๋อเป็นรูปแรก
ถ่ายคู่กันครั้งแรกใช่ปะ
อ๋อใช่ๆๆคือรูปเนี้ยเป็นรูปแรกที่ ผม ชอบเขาครับหมายถึงว่าแบบหมายถึงว่า ครั้งแรกที่เจอแล้วก็แบบก็ทักไป
แบบเป็น love at first sight เลยเหรอคะรูปนั้น
ครับหมายถึงว่าตอนนั้นไปทำงานแล้วก็คือโฟมเขาก็อยู่ในกอง
เออ เออ เออก็เลยได้เจอกัน
ใช่ก็ได้เจอกัน
เก็บไว้นานไหมจ๊ะรูปเนี้ยเพื่อจะเอามาลง5 ปีอะไรเงี้ย
งาน
เออเราต้องเป็นรูปที่แบบไปขอคนอื่นมาด้วยไหมเพราะว่าแบบเราเองก็อยู่ใน
เออ
moment หน้าเซตตรงนั้น
เป็น พี่ตากล้องครับหมายถึงว่าเป็นพี่
อ่า
DOP เขาแบบเขาถ่ายเบื้องหลังปกติเลย เราก็ถ่ายงาน
มีส่งให้เขาพูดก่อนโพสไหมคะว่าแบบเออเดี๋ยวแอดมินจะลงรูปนี้นะ
ก็ จริงๆก็เหมือนแซวเล่นๆเปิดให้ดูเดี๋ยวลงรูปนี้อะไรอย่างเงี้ย
อันนี้คือเซอร์ไพรส์โฟมเหมือนกันบ้างเจมส์ที่เราลงอะไรอย่างเงี้ยลงรูปเนี้ยแบบรูปแรกอะไรเงี้ย
จริงๆอันนี้เขาก็ เซอร์ไพรส์ไหมเหรอก็อาจจะเซอร์ไพรส์มั้งครับแต่ว่าก็คือเขาก็ดูแบบปกติอะไรเงี้ยเพราะว่าปีนี้ค่อนข้างท้อนิดนึงอะไรเงี้ยเพราะว่า
ทำไมครับ
ไม่คือไม่ได้มีอะไรให้เลยแล้วก็ไม่ได้ไปไหนเลยอะไรเงี้ย
อ๋อ
<laughs> แยกแบบแยกย้าย
เพราะว่า
ทำไมเออทำไม
มันเพิ่งเสร็จจากบอลช่องสามเราไม่มีเวลาถูกปะ
เออจริงๆเป็นวันก่อนหน้านั้น
อ๋อ
แต่ว่าตอนนั้นผมกำลังแบบไปเคลียร์เรื่องไปเคลียร์งานอื่นอยู่
ทำไมปีนี้เราถึงเงียบไม่มีอะไรให้เหรอคะเจมส์มัน
แต่เขาก็โอเค
เคยซื้อให้ปีที่แล้วแล้วโดนด่าครับ
เออ อ้าวทำไมอ่ะ
เขาบอกว่า มันแบบ มันแพงซื้อมาทำไมอะไรเงี้ยประมาณนั้นถ้าเกิดผมจำไม่ผิดนะครับ
เออ เออ
แล้วก็เลยแบบ
ปีนี้ก็เลยเอาคืนไม่ซื้อเลย
ตามใจโดยการไม่ซื้อเลย
ไม่ซื้อเลยใช่ก็บอกแล้วกัน <laughs> ไม่ต้องเซอร์ไพรส์เลยแล้วกันอะไรเงี้ย
เอ อ เออ
พี่เจมส์ค่ะตอนนี้แฟนเราโดนถูกแบบว่าสื่อจับตามองเยอะเขาก็เขินไหมคะช่วงตอนนี้หายเขินยังหรือว่ายังทำตัว
ครับผม
แต่พี่กันออก
ก็ อ๋อคืออย่างวันนั้นนะคือเขาก็มาเล่าให้ฟังเขาก็บอกว่า ก็ทำตัวหมายถึงว่าคือเขาก็ไม่รู้จะแบบจะทำตัวยังไงอะไรเงี้ยครับแบบก็คือเกรงมากดูเกรงมากแล้วก็บอกว่ายิ้มเกรงมากอะไรเงี้ยครับที่เขาเจอเนี่ย
เจมส์ขอย้อนกลับไปนิดนึงเขาบอกว่าโฟมบอกว่ารอให้แบบโฟมขอของเองเลยอะแล้วเขามีขออะไรไหมว่าอยากได้อะไรไหมสำหรับปีนี้อะไรเงี้ย
ถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีนะครับ
อืม
ยังไม่มี
แล้วเจมส์จะมีแบบ plan ไปฉลองย้อนหลังอะไรอย่างเงี้ยให้กับเขาไหมอะครับ
ตอนนี้ยังไม่มีแผนนั้นเลยครับ
อืม
ใช่
แต่ปกติแล้วถ้าสมมติโอกาสดีๆแบบนี้พี่เจมส์กับพี่โฟมไปทำอะไรกันคะกินข้าวไปเที่ยวต่างประเทศ
คือถ้าเกิดว่าก่อนหน้านี้ก็ส่วนใหญ่ก็จะไปกินข้าวกันอะไรอย่างเงี้ยครับก็แบบว่าไปกินข้าวนั่งคุยกันอะไรอย่างเงี้ยครับส่วนใหญ่
แล้วพอเห็นรูปเขามี feedback ยังไงบ้าง
เออ
เขาก็บอกว่าก็ มีคนทักเข้ามาเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับแบบลงรูปนี้อะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
อืมรวมถึงพี่แอนทักมาด้วยไหมครับมีเพื่อนๆเราก็เหมือน
ค่ะ
แซว
พร้อมใจกันแห่มาแซวเหมือนกันนะ
ครับเพื่อนๆก็พร้อมใจแห่มาแซวครับ
อืม
แต่ว่าพี่แอนไม่มี
อืม แต่พี่แอนบอกว่าถ้าเกิดเจมมีข่าวดีจริงๆเขาจะไม่ใส่ซองให้เราเพราะว่าเรารวยแล้ว รู้สึกไงกับคำพูดนี้ครับของพี่แอน
มันก็เป็นสิ่งที่น่าช้ำใจมากครับ
<laughs>
แต่จริงๆตั้งแต่วันนั้นผมได้ฟังแล้วแล้วผมก็คิดแผนมาแล้ว
เออ
เออ
คือโอเคแบบถ้าเกิดยืนยันว่าจะไม่ให้อะไรเงี้ยผมก็จะไปขอคุณเอแทน
อ่าของคนนั้นแทน
ผมก็เตรียมแผนละ
เออ
สมมติถ้าเกิดว่าแบบคุณเอครับแบบพี่เอครับอะไรเงี้ยแบบว่าจะไปขอพี่เอแทน
คือยังไงเราก็ต้องได้เงิน
ยังไงก็ต้องได้
ได้เงินนี้เออ
จากเขาให้ได้หรือไม่ได้จากพี่แอนโดยตรงก็คนใกล้ชิดพี่แอนเลย
ใช่คือทางไม่ได้ทางตรงก็ต้องได้ทางอ้อมครับ
เออ
จากคนคนนี้ผมต้องได้ครับ
เออทำไมเหรอครับเพราะว่าเขาเล่นเราไปเยอะหรือยังไงครับพี่เจมส์
<laughs> ครับผม ก็ มันออกเป็นแบบลูกชังซะมากกว่า
อ๋อ
มันก็เลยแบบไหนๆแล้วนะแบบแม่เอาสักที
อ๋อ อ๋อเป็นการทวงบัลลังก์ของลูกรักคืน
ครับผมก็อาจจะไม่ได้เป็นลูกรักก็คงเป็นลูกชังเหมือนเดิมแต่ว่า
อาจจะส่งโฟมไปไงเพราะว่าโฟมก็เป็นแบบลูกรักพี่แอน
เออ นะเขาเรียกว่าอะไรน้องสะใภ้
เออ
ใช่ก็เป็นลูกรักคือจริงๆพี่แอนแบบว่า เขามีลูกรักทุกคนนะครับที่ยกเว้นผมอะครับ
แต่ว่าตอนนี้ก็คือโฟมเป็นลูกรักมากกว่า
เศร้าจัง เออ
โอ้แน่นอนอยู่แล้วครับ ผมแบบว่าแบบเวลาแบบมีใครไปใครมาก็คือผมก็คือแบบว่าตกกระป๋องไปก่อนแน่นอน
อื
น้ำเสียงเวลาคุยพี่แอนคุยกับโฟมเป็นยังไง
ม
คือเท่าที่ฟังก็น่าจะปกตินะหมายถึงว่าก็เขาก็คุยปกติกันอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อืม
พี่พูดนี่น้อยใจไหมคะเจมส์
ครับ
น้อยใจไหมคะ
ไม่น้อยใจอยู่แล้ว
เออ
เออ
ไหม
เออ
ยอมครับไม่น้อยใจไม่น้อยใจ
แล้วเราโอเคไหมกับตำแหน่งลูกชังเนี่ย โอเคไหม
ก็ แม่เขามอบอะไรให้ก็ต้องเป็นอย่างนั้น
แต่เขาก็นึกถึงเราตลอดเลยนะไปออกกำลังกายหรือจะไปไหนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะ
ไป วิ่งอย่างงี้
เราเป็นคนแรกเลยนะไปแล้วกัน
คือถ้าเอานะก็คือถ้าเกิดว่าเอาจริงๆแล้วก็เจอกันอาทิตย์ละครั้งสองครั้งตลอด
เออ
แบบไปออกกำลังกายไปอะไรอย่างเงี้ยก็คือเขาพยายามลากคนอื่นแล้ว
ไม่มีใครไป
คนอื่นไม่ไปกับเขาแล้ว
อ่า
เออ
แล้วมีแต่เราเหลือเราคนเดียวอะไรเงี้ยที่ออกกำลังกายเช้าก็
ครับแล้วหลายคนก็ไปถามพี่แอนว่าเอ้ยคู่ไหนจะแต่งงานก่อนไหมแต่ว่าพี่แอนก็ไม่ตอบแต่หลายๆคนก็คิดว่าเรา
ก็
น่าจะเป็นคู่เจม
น่าจะเป็นเรานั่นแหละที่มาแรงแซงโค้ง
เป็นเราอะ
ในกลุ่ม
ผมไม่รู้เลยผมไม่รู้ว่าคู่อื่นเขาแบบเป็นยังไงบ้าง
เออแต่คู่เรามีคิดไหมครับ5 ปีแล้วเนาะเดินทางมากับความรักครั้งนี้
จริงๆมีคุย มี ก็มีคุยกันมา
คุยอันนี้เราคุยกันเองหรือว่าผู้ใหญ่คุยกัน
คุยกับใครคุยกับใครเออคุยอะไร
<laughs> หมายถึงว่าคุยกันเอง
อ๋อ
อ๋อ
ว่าแบบมันจะเป็นยังไงหรือว่าอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ
ใช่
เขาบอกไหมว่าเขาอยากแต่งเมื่อไหร่อะไรยังไงหมายว่าแบบคิดไว้ที่เราคุยกัน
คือมันยังไม่ได้แบบถึงช่วงที่แบบว่าแบบ fix มากอะไรเงี้ยครับก็
ค่ะ
ต้องลองคุยกันไปก่อนแล้วว่าอะไรจังหวะเวลาที่เหมาะสม
อืมแต่ยังไม่ได้มีการคุยแบบผู้ใหญ่คุยหรือแซวเล่นอะไรอย่างเงี้ยยังไม่มีเนาะ
อ๋อยังครับ
อืม โอเคครับ
โอเคค่ะครับเจมส์
ครับขอบคุณครับ
เจมส์ข้อนี้หน่อยนะ